สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผม PJ วินตี้ครับ วันนี้จะไปไหนกัน วันนี้ผมจะไปส่งหลาน วันนี้จะไปส่งหลานขึ้นเขานะครับ ขึ้นไปโรงเรียนนะครับ ลูกชายของบังลิศนะครับ ไปที่เขาอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู
ดาวอสที่เขา
ที่ดาวอสใช่ไหม
ที่เขามีเว็บอ่ะ
พอโรงเรียนเปิดเทอมแล้ว ก็เดี๋ยวจะเอาภาพสวยๆมาให้ดูว่าสวิตเซอร์แลนด์สวยขนาดไหน เอาโอเค โรงเรียน ที่ลังควาดลังควาดเพราะว่า
ลังกวาดที่ไปช้อปปิ้งเหรอ
อัศวินเนี่ยเป็นเด็กอัศวินอายุเท่าไหร่แล้วนะ เด็กอายุ12เด็กอายุ12ที่มาใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศแล้วก็ต้องดูแลตัวเองอัศวินนี่เก่งนะอัศวินเขาเกิดที่นี่นะ เดี๋ยววันนี้จะเอาเรื่องราวของอัศวินลงใน YouTube ให้ทุกคนเขาดูว่าอัศวินมันเก่งขนาดไหนเด็กอายุ12 <laughs> คือปกติเนี่ยบังลิศเนี่ยเขาบ้านเขาอยู่ซูริกแต่ลูกชายเขาเนี่ยมาเรียนอยู่ที่โรงเรียนประจำที่ลังควาดเขาใช้ชีวิตกันแบบนี้สองคนพ่อลูก นี่คือข้อดีของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคือเขาดูแลเนี่ยอย่างบังลิศเนี่ยเขาไม่มีเวลาที่จะดูแลลูกใช่ไหมครับเขาก็ต้องทำงานต้องมีภาระเนาะแต่ว่าทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็เอาเข้ามาดูเลยเขามาดูแลเรื่องทุนการศึกษาเรื่องที่อยู่ที่พักที่กินวันหยุดเขาก็ให้กลับไปอยู่นั่งรถกลับไปหาพ่อเขา ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบประเทศไทยเราก็ยังไม่มีนะแต่ประเทศสวิตเนี่ยเราเห็นความแตกต่างเลยว่าเด็กที่พ่อแม่ไม่มีเวลาดูแลเนี่ย รัฐบาลเขาก็เอามาอยู่ที่โรงเรียนประจำกินนอนประจำแล้วเด็กอายุ12ฮะคิดดูเด็กอายุ12นั่งรถจาก
อะไรครับ
บาลากัสระยะทาง100 กว่าโลเด็กนั่งรถไฟมาคนเดียว แล้วที่เด็ดไปคนนั้นก็คือว่าเวลาพ่อเขาเนี่ยเวลาพ่อเขาขึ้นไปทำงานที่บนภูเขาใช่ไหม พ่อเขาเนี่ยก็จะมีอาชีพเป็นพ่อครัวเขาก็จะขึ้นไปทำงานบนโรงแรม อยู่บนภูเขานะครับ
ดาว
อัศวินเนี่ยลูกชายของบังลิศเนี่ยจะต้องนั่งรถตามไปทุกวันหยุดวันศุกร์
ทุกวันศุกร์
ทุกวันศุกร์อัศวินจะต้องนั่งรถไปหาพ่อเขาชีวิตของคนที่อยู่ต่างประเทศมันก็ไม่ง่ายนะแต่ผมก็ว่าดีนะมันทำให้เด็กได้เรียนรู้กับสภาพแวดล้อมที่เป็นจริง เขาใช้ชีวิตจริงในการที่เรียนรู้ช่วยเหลือตัวเองอยู่กับชีวิตจริงของเขา
เขาต้องเอาตัว
นั้นสองเราผูกพันคลายเพื่อน เธอก็เตือนให้คงดังเพื่อนรักไว้
Und dann sagt er, die haben mehr als ich.
แต่ในใจ
Und das stimmt auch.
คอยหวังให้เราผูกพันกันมากกว่าเพื่อนดี จึงให้แต่ทั้งใจ ผิดใช่ไหม ที่ฉันหา
ผ่านไปอีกวันกับชีวิตคนอย่างฉัน และหน้าที่การงานที่ดูแข็งขัน ช่วยใครและใครมีความสุข ช่วยใครเขาคลายทุกข์ใจ แต่ฉันเอง คงขยันเกินไป จนลืมว่ามีใครคนหนึ่ง ที่เขาต้องการเวลา ลืมใครคนหนึ่ง ที่เขาแค่รอให้ฉันกลับมาเพื่อกินข้าวเย็นกับเขา เพื่อโอบกอดเขา บางเวลา ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ ขอโทษที่วันนี้ ฉันเพิ่งค้นเจอ ว่าเธอคือคนที่ฉัน ควรดูแลที่สุด